พี่ทำแบบนี้บ่อยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ลักกินขโมยกินของเจ้านายไง
ถ้าผมบอกคุณทอง คุณทองจะไปบอกท่านไหมครับ
สนับสนุนโดยไทลินอลลดไข้บรรเทาปวดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ยาริส เอ ที และยาริสจะสายไหนก็ป๊อปยาริส เอ ที และยาริส Let's Pop Together
ถูกและดีมีในโลก ซื้อผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว รับฟรีไลปอนเอฟ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง ชนะขาดทั้งงานซักและงานล้าง ว้าวแจ๋วจริงๆ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
มีอะไรที่มันกระแทกใจไหม
มีสิควิกแสบต้มโคล้งนี่ไง
แสบอะไรขนาดนี้
ควิกแสบต้มโคล้งแสบกระแทกใจ
ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส สู้ด้วยร้อยแปดช็อปสามแจ๋วแจ๋วหนึ่งขาวแจ๋วสองสะอาดสดใสแจ๋วสามหอมหอมผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋วถูกและดีมีในโลก
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุขลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
โชว์ผิว เท่าที่ผิวอยากโชว์ เภสัช Body Whitening Lotion ผิวสวยพร้อมโชว์
ครอบครัวมีปัญหา
เพราะว่าไม่แน่ใจโอเคครับ
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
เสร็จแล้วแปะมือกัน อี
เธอโอเคไหม ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่ ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอลเดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัวเดตตอล Dual Action
โอ้ยจุ๊บจิ๊บ
ปัญหาจุ๊บจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลายด้วยคอเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
บอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจ เลือกไรฟาล้างหน้าให้ชื่นชุ่ม สิบห้า เขียวเนียนนุ่ม น่าดูสะอาดใส สีชมพูคู่ผิวแห้งงามสมวัยหลอดขาวใสทรงคุณค่าสมราคา หมอมวลชน
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ้ะ
เพราะยืดสองเท่า ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่นสองเท่า สวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน ใส่เองได้ง่าย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย และใหม่กางเกงซึมซับตลอดคืน
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปันอร่อยไปด้วยกัน
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
คิว พี ผิวแห้ง หมองคล้ำเกราะช่วยป้องกันผิวถูกทำลาย ใหม่ การนิเย่ซากุระ Glow Ceramide Water Gel เซรามายสิบเท่า สารสกัดซากุระ บางเบา ช่วยล็อกความชุ่มชื้น ช่วยบำรุงเกราะป้องกันผิวในหนึ่งชั่วโมง เพื่อผิวดูแข็งแรงฉ่ำ glow ใหม่แบบซองแค่ ยี่สิบเก้า บาท ลองเลย การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี ดี เอช เอ
ช่วยคิดไอเดียโฆษณาต็อกกี้ต็อกกี้ให้พี่หน่อยสิ
ได้
ตอกกี้มาแล้วครับล่าเจียวครับขนมรสใหม่ตอกกี้ห่อไซส์ใหญ่เฟี้ยวเกินไปขนมอบกรอบตอกกี้อร่อยต้องมอบกินจนหอบกรอบยกตี้
กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง
ร่องเหงือกซอกเล็กที่เข้าถึงยาก
เราคิดค้น Soft and Slim ซอกซอนลึก
ฟันซี่ในสุดที่แปรงไม่ถึง
ดีไซน์ Slim Tech เข้าถึงฟันซี่ในสุด
แบรนด์เดียวที่เรามั่นใจไม่เปลี่ยนแปลง
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้
ๆผสานเอียวเล้งและคาตัง หวาน
หอม
เพิ่มหมูสองเท่า ต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวอร์สลีผสานพลังกลูตาโกลพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวอร์สลีน
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย
อืม จริง อร่อย ทำ เนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยทำถึง
ตำรวจยืนยันจับผู้ต้องหาดีไอคนไอ ได้ครบแล้ว สิบแปด คน และไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน ขณะที่บอสพอลอยู่ระหว่างค้นบ้านและทรัพย์สินเพิ่มเติม นอกจากนี้ตรวจยึดรถหรูของกลุ่มผู้ต้องหามาตรวจสอบ โดยเฉพาะมัสแตงสีแดงกับปอร์เช่สีแดงของกันกันตถาวรด้วยค่ะ ช่วงนี้ติดตามทองประกายแสดกันต่อค่ะ
แม่หยัวเริ่มวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง
กดเก็บน้ำตาให้ลึก
เติมน้ำมันที่เขาเทคครบ เก้าร้อย บาท ก็ได้ลุ้น Isuzu มิว เอ็กซ์ และสร้อยคอทองคำ
ขาดมันแค่สิบบาทเอง
เติมคันนี้เพิ่มด้วยนะ
เดี๋ยว ครั้งนี้ไม่ครบ ทบไปครั้งหน้าได้ครับ แค่บอกเบอร์โทร แถมยังได้สะสมคะแนน Caltex Reward ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ใคร จะให้
สนับสนุนโดยยำยำสูตรเด็ดแซ่บซีดเข้าเส้นเด็ดเกินต้าน ไก่ทอด เค เอฟ ซี ซอสพริกศรีราชา Crying Tiger รสชาติดุดันเขย่าอารมณ์ดุเดือดไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอมีตัวยา สองสี่ไดโคลอเบนซิลแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่ครับท่าน นี่คือความเห็นในสื่อที่เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานของท่านทั้งหมด